สวัสดีค่ะ เราต่อเนาะ บางคนอะคือกินเหล้าแล้วค่อยเล่าตอนท้ายดีกว่าเนาะ อ่ะ อี พี ก่อนแล้วกัน เอ่ออาริ เอ่อ หกทับหกเอออ่ะ อาริอาริโอ้ขอคืนดีเหรอคะ มันไม่อาย เฮ้ยคนละคนเปล่า ขอคืนดี มาขอคืนดีอยาก ปรับสมสมดุล หรือ ขอโทษเรื่องที่ มีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซง ขอโทษนะเธอที่เราไปแนบเนื้อกับใครมาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็ ขอโทษนะที่เราเอา disease มาให้เธออะไรเงี้ยนะ รู้จัก disease ใช่ไหม disease ก็คือ อ่า เชื้อ ติดเชื้อ อ่ะ ก็โรคทางเพศสัมพันธ์อะไรนะก็จะ disease หรือ แบบติดเชื้ออะไรเงี้ยเออ เราไม่อยากพูดคำนั้นไง เปรียบเทียบเปรียบเทียบสมมตินะเออ ขอคืนดีโทษนะ ที่ เรามีบุคคลอื่น มีรักซ้อนแบบ ที่เราแบบเลือกไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะเราเราชอบทั้งคู่อะไรเงี้ยเราทั้งคู่ชอบทั้งคู่อะไรเงี้ยเรา balance ตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เหรอ เราแบบขอกลับมาคืนดีกันแล้วแบบ เราจะมา balance ชีวิตให้เราทั้งคู่แบบ มันสมดุลกันนะอะไรเงี้ยให้ชีวิตสมดุลแล้วก็เราจะดูแลตัวเองนะอะไรเงี้ยนะดูแล take care เธออะไรเงี้ย เดี๋ยวดูกันคนใหม่เอ้ย อ่าคนเก่า เออคนเก่าแหละ อืม อยากเปลี่ยนแปลงอยากทำให้มันดีขึ้น เชื่อได้แล้วดูปีกสิเริ่ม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 เลย อืม เปลี่ยนแปลงความคืออ่ะความคิดเขานะเออคือ ความคิด ที่เขาคิดนะคือแบบ คือเอ้ยอยากทำสิ่งดีๆให้เธออะไรเงี้ยนะ หรืออยากทำสิ่งดีๆให้คุณอะไรเงี้ยนะได้ไหมอะไรเงี้ย เริ่มใหม่ได้ไหมแบบเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะปรับปรุงเออปรับปรุงแก้ไขอะไรเงี้ย นะได้ไหมอะไรเงี้ย ผู้หญิงเหรอ no สน no care ดูดิ หันหลังให้ตั้งแต่ต้นแล้วไม่มองไม่มองไม่สน เนี่ยแหละก็ นี่คือเนี่ยเหรอ เนี่ยค่ะ strength ไม่สนนะเห็นไหมหันหลังอยู่หันหน้าหันหน้าออกหันหลังให้ไม่สนไม่พูดไม่จา อ่ะ stop ก่อนนะคะ